คนทำไม่พูดคนพูดไม่ได้ทำบุ๋มปนัดดาร่ายยาวตอบกลับมีคนสงสัยทำไมไม่นั่งเรือไปช่วยลงน้ำทำไม คนทำไม่พูดคนพูดไม่ได้ทำบุ๋มปนัดดาร่ายยาวตอบกลับมีคนสงสัยทำไมไม่นั่งเรือไปช่วยลงน้ำทำไมดราม่ามาไม่หยุดหย่อนเลยค่ะสำหรับสาวนักแสดงพิธีกรมากความสามารถอย่างบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีประธานองค์กรทำดีที่ล่าสุดได้ลงรูปลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมคนชราและผู้ป่วยติดเตียงมอบสิ่งของใช้ที่จำเป็นที่อบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่ก็ยังไม่วายโดนชาวเน็ตมาคอมเมนต์ตั้งข้อสงสัยจนสาวบุ๋มต้องออกมาอธิบายกลับ ล่าสุดสาวบุ๋มได้ลงรูปคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าสอบถามครับน้ำสูงขนาดนั้นไปยืนในน้ำทำไมอะครับทำไมไม่นั่งเรือ และตอบกลับพร้อมแคปชั่นยาวอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านไอจีว่าไปช่วยคนก็มีดราม่าเนอะ หลายคนเห็นภาพลงน้ำสูงท่วมอกแล้วถามเยอะมากว่าทำไมไม่นั่งเรือลงไปในน้ำทำไมห้าร้อยห้าสิบห้าคือคนทำไม่พูดคนพูดไม่ได้ทำไงดูไลฟ์การทำงานวันตลอดจะไม่ถามแบบนี้แน่นอนพวกเรานั่งเรือขนของมาพอมาถึงจุดหนึ่งเราต้องจอดเรือขนของไปอีกฝากเพราะมีถนนกั้นรูปที่ห้าเพื่อเอาของไปให้บ้านผู้ป่วยติดเตียงซึ่งระหว่างทางนั้นถ้ามีเจอผู้สูงอายุเราก็จะแจกข้าวไปตามทางพร้อมส่งกำลังใจพอลุยถึงบ้านนั้นจบเราก็ต้องกลับมาข้ามถนนขึ้นเรือต่อ ส่วนตัวนะ ถ้านั่งเรือได้ไปทุกบ้านเราก็อยากจะทำแบบนั้นเพราะขนของได้เยอะและไม่เหนื่อยทีมงานแถมทำงานเร็วกว่าด้วย แต่ในเมื่อมีคนรอความช่วยเหลืออยู่ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนเราก็ต้องลุยค่ะแล้วพี่ขอลงมือทำไม่ขอพูดยกเว้นต้องมานั่งอธิบายเรื่องการทำงานเพราะมันมีผลกับภาพรวมของทีมงานทั้งหมดในฐานะประธานพี่จำเป็นต้องชี้แจงค่ะขอบคุณที่รับฟังนะคะเคลียร์จบทำงานต่อค่ะ เอาเป็นว่าชาวเน็ตที่มีข้อสงสัยก็คงจะได้รับคำตอบจากสาวบุ๋มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะงานนี้เหนื่อยทำความดีไม่ขอบ่นแต่แต่ขอบ่นเหนื่อยในเรื่องอธิบายการทำงานมากกว่าแต่ถึงแม้ว่าจะมีดราม่าอะไรก็ไม่สามารถทำอะไรและหยุดเธอในการช่วยเหลือสังคมได้เลยจริงๆปังสุดๆเลยค่ะแม่บุ๋ม